สวัสดีค่ะแฟมจากร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะแฟมก็อยู่กับรถหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่น KAWASAKI NINJA สี่ร้อย ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถสภาพเดิมๆเลย เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาขายเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่จะซื้อเงินสดคันนี้ขายให้เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พี่ๆท่านใดอยากจะได้รถคันนี้นะคะ สามารถมาดูรถได้ที่ร้าน แต่ถ้าถามว่า Ninja สี่ร้อย ตอนนี้ที่ร้านเหลือแค่คันนี้คันเดียวนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาขายก็ไม่แพงนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อเงินสดเนาะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับลูกค้าที่ผ่อนนะคะ สามสิบหก งวดนะคะ สาม ปีอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ สี่สิบแปด งวด สี่ ปีอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่อนเบา ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิด ได้รถปีใหม่ๆไปใช้งานนะคะ คันนี้แปมต้องบอกเลยว่าไมล์แท้เพียง สามพัน กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญเป็นรถสภาพเดิมๆเลยนะคะ ท่อเดิมกระจกเดิม เปลี่ยนมาแค่ท้ายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยสภาพดีแบบนี้นะคะ ต้องเชิญมาดูรถกันได้ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์เลยนะคะ เปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะ พี่ๆท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถก็แวะเวียนเข้ามากันได้เลยนะคะ ซื้อสดมีเล่มให้ทุกคัน รับประกันเรื่องของการโอนนะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ของเรายังฟรีค่าจัดเจ้าแรกในประเทศไทยเนาะ ฟรีค่าจัดดียังไง ก็เพราะว่าฟรีค่าจัดเนี่ยของเราไม่คิดเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ปกติค่าจัด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตรงนี้ของเราฟรีให้เลย ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าจัดสักกระบาทเดียวนะคะ สภาพการใช้งานทั่วไปถือว่าคันนี้รถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเสื่อมสภาพตามการใช้งานปกติทั่วไปนะคะ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกยาวนะคะ ดอกยางยังเหลือนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีของพี่ๆหลายๆท่านที่กำลังมองหารถที่เป็นรถปีใหม่ๆ การใช้งานน้อย แล้วก็ราคาไม่ได้แพง ผ่อนเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาท สี่สิบแปด งวดเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นรถใช้งานที่ ราคาสามารถอัดเอื้อมได้นะคะ เล็กๆ แต่ว่าคุณภาพคับจอเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีให้พี่ๆหลายๆท่าน ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ฝาก ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ มีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นฟรีค่าจัดรับประกันรถทุกคันนะคะ อันนี้จะเป็นไมล์เนาะไมล์อยู่ที่ สามพัน กิโลเมตรเนาะ สามพันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้น รถปี สองพันสิบเก้า ถือว่าเป็นการใช้งานที่น้อยมากๆนะคะ อ่ะ ไหนๆก็ เปิดเครื่องแล้ว เดี๋ยวแบมให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยเนาะสำหรับคันนี้ต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นรถท่อเดิมนะคะ ก็จะเสียงเดิมๆแน่นๆประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนะคะสำหรับนินจา สี่ร้อย คันนี้ ของแต่งคันนี้นะคะ เอาว่ามีเพียงแค่เป็นท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งเท่านั้นเองนะคะ มีแค่ตรงนี้ แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นเองเนาะนอกนั้นจะเป็นรถอะไหล่เดิมทั้งคันนะคะ ท่อเดิมกระจกเดิมนะ เปลี่ยนมาแค่ท้าย ไม่น้อยนะคะคันนี้เนาะสีเดิมโรงงานค่ะรถใช้งานมือเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สามพัน รถใช้งานมือเดียวนะคะสำหรับ Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบเก้า เนาะสีเดิมๆตัวถังไม่บุบนะคะสำหรับสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะพี่ๆท่านใดเข้ามาดูรถหรือว่าออกนอกพื้นที่ออกนอกบ้านนะคะอย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะที่ร้านของเราก็ยังเปิดอยู่นะคะไม่ได้ปิดเนาะสนใจอยากจะเข้ามาดูรถก็แวะเวียนเข้ามากันได้เลยค่ะตอนนี้รถที่ร้านของเรานะคะมีตั้งแต่ สามร้อยซีซีถึง หนึ่งพันซีซีค่ะยังไงก็อยากจะให้เข้ามาดูรถนะคะไม่ใช่เพียงแต่ Ninja สี่ร้อย คันนี้ยังมีอีกหลากหลายรุ่นเลยยังมีอีกหลากหลาย ซีซีเลยนะคะอยากจะให้เข้ามาดูรถที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์กันนะวันนี้ก็พรีวิวนะคะเป็น Ninja สี่ร้อย ไปสมมติว่าพี่ๆท่านใดอยากจะดูรุ่นอื่นนะคะสามารถคอมเมนต์ขอดูหรือว่าฝากติดตามช่อง YouTube Channel อ้อมบิ๊กไบค์ด้วยนะคะจะมีรถอัปเดตให้เนาะแล้วก็ฝากติดตามเพจอ้อมบิ๊กไบค์ของเราด้วยนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะมี ไอ จี ด้วยนะคะสำหรับร้านอ้อมบิ๊กไบค์ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ